ดีต้อนรับกลับสู่เรเวลผืนที่ซึ่งแรงม้าพบกับนวัตกรรมสุดไฮเทค และวันนี้เราขอนำเสนอไฮไลท์ที่ร้อนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา เตรียมพบกับการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสมรรถนะไฟฟ้าอันเร้าใจดีไซน์สไตล์อิตาเลียน และพลังงานไฮบริดที่ปฏิวัติวงการ นี่คือ Lamborghini Revuelto Plug-in Hybrid Supercar ปี 2026 บทใหม่ของกระทิงดุในตำนานอชื่อหลงแหวโทในภาษาสเปนแปลว่าปั่นป่วน หรือสับสนแต่ซูเปอร์คาร์รุ่นนี้กลับเต็มไปด้วยความชัดเจนและเจตจำนงที่แน่วแน่ มันคือยานยนต์สมรรถนะสูงพลังงานไฟฟ้า หรือที่ Lamborghini เรียกว่า APFR Performance Electric Vehicle ที่จะมาเปลี่ยนความหมายของคำว่าซูเปอร์คาร์อย่างสิ้นเชิง ด้วยการมารับช่วงต่อจากรุ่นเพดีในตำนาน Revuelto ไม่ได้แค่พัฒนา แต่มันคือการปฏิวัติครั้งใหม่เป็น ลัมโบร์กินีรุ่นแรกที่ผลิตจำนวนมากในระบบปลั๊กอินไฮบริดที่ผสานขุมพลังเครื่องยนต์ V12 กับความว่องไวของมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อประสบการณ์การขับขี่แห่งอนาคตอหัวใจของ Revuelto คือเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.5 ลิตรแบบไม่มีระบบอัดอากาศทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว 1 ตัวอยู่ภายในเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ 8 สปีดด้านหลัง และอีก 2 ตัวที่ล้อหน้าเพื่อรองรับระบบการแกลกถิ่งอย่างแท้จริงรวมพลังทั้งหมดได้ถึง 1,001 แรงม้าอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเพียง 2.5 วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่ใช่แค่เร็ว มันแม่นยำสมดุลและเต็มไปด้วยวิศวกรรมชั้นยอดเอาแตกต่างจากไฮบริดทั่วไปที่เน้นประหยัดน้ำมัน Revuelto ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มการตอบสนองและเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดมอเตอร์คู่หน้าให้แรงบิดแบบแปรผัน เพิ่มการเกาะถนนขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วส่วนมอเตอร์หลังช่วยเติมแรงบิดระหว่างการเปลี่ยนเกียร์ทำให้แรงส่งต่อเนื่องไม่มีสะดุดอแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 3.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงติดตั้งไว้ในแนวกึ่งกลางตัวรถแทนที่เพลากลางแบบดั้งเดิมแม้จะมีระยะทางวิ่งไฟฟ้าล้วนที่สั้น เหมาะสำหรับการขับในเมืองแต่สามารถชาร์จกลับได้ภายในไม่กี่นาทีทั้งด้วยระบบเบรกแบบ Regenerative หรือใช้เครื่องยนต์ V12 ทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟซึ่งหมายความว่า Revuelto พร้อมพุ่งทะยานได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเสียบปลั๊กหรือไม่ออกโครงสร้างตัวถังเป็นแบบใหม่หมด ใช้เทคโนโลยีมาโมฟิวซีโครงสร้างโมโนคอกคาร์บอนไฟเบอร์ที่เบากว่าเฟอร์เพดีถึง 10%และแข็งแรงกว่าถึง 25%ส่วนเฟรมด้านหลังผลิตจากอลูมิเนียมเพื่อการกระจายน้ำหนักที่ดีขึ้นพร้อมสมรรถนะในการเข้าโค้งที่มั่นคง ระบบแอโรไดนามิกก็ล้ำหน้าไม่แพ้กันปีกหลังปรับระดับได้สปลิตเตอร์หน้าแบบใหม่และช่องระบายอากาศ active ที่ช่วยให้รถเกาะถนนอย่างมั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูงออกภายในห้องโดยสารทุกอย่างออกแบบเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะ คอนโซลล้ำสมัยผสานอารมณ์แบบลัมโบร์กินีได้อย่างลงตัวด้วยหน้าจอดิจิทัลขนาด 2 3 นิ้วสำหรับผู้ขับหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 8.4 นิ้ว และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารขนาด 9.1 นิ้วทำให้เกิดประสบการณ์ 3 จอสุดล้ำภายในยังกว้างขวางกว่ารุ่นเนเบนเทเนพร้อมความสะดวกสบายมากขึ้นทั้งพื้นที่วางขาและพื้นที่เก็บของเล็กน้อยเอาแน่นอนว่าความเป็น ลัมโบร์กินีต้องมากับการปรับแต่งแบบไร้ขีดจำกัดสีตัวถังล้อเบาะวัสดุภายในและธีมตกแต่งที่มีให้เลือกนับไม่ถ้วน จะทำให้ Revuelto ของคุณโดดเด่นไม่เหมือนใครไม่ว่าจะอยากให้รถดูโหดดุดันหรือหรูหราสง่างาม ทุกอย่างเป็นไปได้ออลัมโบร์กินี เรวูเอลโตปี 2026 ไม่ได้มาแทนเพียงแค่ชื่อ แต่มันคือภาพสะท้อนของอนาคตแห่งการขับขี่สมรรถนะสูง รถที่ก้าวเข้าสู่โลกของไฟฟ้า โดยไม่ทิ้งอารมณ์ความเร้าใจเสียงคำรามของ V12 ผสานกับความเงียบสงบของไฟฟ้าได้อย่างน่าทึ่ง มันไม่ใช่แค่ไฮบริดธรรมดา แต่นี่คือไฮบริดสไตล์ลัมโบร์กินีออด้วยราคาเริ่มต้นราว 600,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 22 ล้านบาทขึ้นอยู่กับการปรับแต่งรับรองได้ว่าเป็นซูเปอร์คาร์ที่หายากและพิเศษสุดๆไม่ใช่แค่รถ แต่นี่คือการปฏิวัติด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และกระแสไฟฟ้าออขอบคุณที่ขับไปกับ Revvolution อย่าลืมกดไลค์หากคุณหลงใหลในนวัตกรรมที่มีทัศนคติ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวสุดเร้าใจจากโลกแห่งความเร็ววิทยุ